เฮ้แล้วก็เตรียมไก่ทอดและวาซาบิฉันด้วยล่ะ โอ้โอ้ได้ครับได้ครับเอาล่ะคุณผู้รอดชีวิตอาหารอยู่ตรงนี้นะครับขอตัวก่อนนะครับ
นอนมาทันอิ่มอยู่
เมื่อคืนสนุกสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ
พวกนายทำอะไรกันน่ะ
เมื่อวันตอน4 ทุ่มพวกเราเล่นแรงด้วยกันน่ะ
อ๋อเหรอแรงไอเดนเปิด4 ทุ่มเหรอ
อ๋อฉันไปถึงแรง PUBG น่ะฉันเล่นซีเนียลส่วนเอ็มม่าเล่นล้อเลียวน่ะ
โอ้ยหามึงเอ้ยตัวคนบ่เปลี่ยนบ่
ถึง I will lie people in I don't know be but ความ cutie เธอก็รุนแรง as มะเร็งระยะสุดท้ายนะ
อีหยังน้อบัดนี้
อ๋อนี่เอ็มมาฉันรู้แล้วเขาหมายถึงอะไรนอตันหมายถึงถึงฉันจะโกหกคนในไอเดนไม่เป็นแต่ความน่ารักของเธอก็รุนแรงเหมือนมะเร็งระยะสุดท้ายไง
โห วงการภาษาอังกฤษต้องสั่นสะเทือน
แม่งก็แปลตรงตัวเกิน
ถึงฉันจะแปลภาษาอังกฤษตรงตัวแต่ฉันก็
พอ
โอ้ความทรงจำอีพอเต้นี่มีผู้บ่าวอยู่คักๆนี่
อยากถึงอีพอตีบ่
ป๊าดคือใหญ่เถอะวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า what big what big
อีหยังน้อบัดนี้ what big what big
อ๋อ what big what big ก็คืออะไรใหญ่อะไรใหญ่นะ
เอาเลยเด้บัดนี้มีหอยกูเกิดแปลภาษาอย่างใดเอ้า
เอ็มมาสรุป what big
I mean the Joker's rocket
โอ้ yeah yeah
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ no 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 don't much กลัว don't much กลัว
อีหยังน้อ don't much กลัวท่านสิเลตแปลเบิ่ง
อ๋อถ้าแปลตรงตัวเขาก็น่าจะหมายถึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวน่ะ
โอ้ดีเว้ยมื้อนี้หันมาปล่อย
แม่ไหนๆก็ฉลองที่ฮันมาปล่อยแล้วเราไปกินอะไรกันดีจ้าเย็นนี้
ตำบักหุ่งบ่
โอ้ยบ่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 เบื่อละตำบักหุ่งก็มาใส่บักพริกจักตำแม่มจังไดดอก
เอาก็หลงเป็นตัวเนาะ
เฮ้
เฮ้แม่มึงตี
Hey hey yo bro I have a question.
Yes.
ฉันจีบ your father ได้ไหม
Get เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เอาก็ get get ไงก็ get เลยก็ได้เลยไง
อ๋อเฮ้ย I จีบได้แล้วลี่เหรอ
ใช่ใช่นายจีบได้แบบเร็วลี่เร็วลี่เลยแหละ
โอ้ yeah เกิดจังเกิดจังเกิดจังเลย โอ้ yeah ดีเลย I will พาลีโอ go กินข้าวที่ restaurant โอ้ยเนาะภาษาอังกฤษแต่ละคนนี่ เฮ้ย bro we come do สงครามหิมะ together
สงครามหิมะยังอีคือแต่มาซอยกระถอรหัสนี่มา
โอ้ยแม่มึงเอ้ยก็ซอยแต่ก็ซอยไปแล้ว
เอาถือหายเสย เว่าอีสานในน้ำตี
โอ้ยบ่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 บอกว่าเป็นจักบอกจังไดดอกโอ้ยบทขี้ไว้คู่อยู่ใส่วะแม่มึงเอ้ยบ่น่ากินแต่บักฮุกเลยเสพท้องห้องน้ำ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 
โจ๊กเกอร์ระวังตก
ส้วมโรมัน
นะ เอ็มมาเรามา take a photo กันเถอะ
เอาที่ล่ะ3 2 1บักโจ๊กเกอร์
โอ้โทษทีโทษทีฉันกลัวไม่ได้อยู่ในกล้องนะ
มันใส่ไว้จักดอกเลยแม่
เธอเริ่มเองนะเอ็มมา
มาจิละมาจิละจิละจิละเน้นคักๆที่ห่วงคักๆมองนี่เลย
เออ
ว้ามึงบอปะนี่
เฮ้ยบอเป็นยังดอก
รักเขาไหม
บอ
รักเขาไหม
บอ
ไก่เฮ้ย
ว้ามองไม่เห็นฮ่า
มันแน่บ่เห็นอีหลีหรือมันเก่งวะน่ะ จักดอกได้แม่ รักเขาไหม
บอ
นายรักฉันไหม
บอฮัก
ทำไมอ่ะ
ถึงฉันจะบอฮักแต่ฉันก็รักเธอนะ
ความหมายก็สิบ่คือกันบ่
สัมเปรสิกระดุยตุยตุยนะเอ๊ะ
โจ๊กเกอร์
อะไรอ่ะ
เอ็มม่าเอ็มม่าฉันมีอะไรให้นะ
กินปาก
โอ้ยก็จะให้มันโรแมนติกไม่ได้หรือไงฮะ
โดนหอมแก้ม
พวกนายต้องไปหัดพูดภาษาอังกฤษใหม่ด้วยอะไรเราจะพูดเป็นอยู่แล้ว
เอ็มม่าเย็นนี้ได้ถือผ้าห่ม
แม่งโคตรวุ่นวายเลย
แต่งงานกันวันไหนดีนะ
พรุ่งนี้ไปเลย แต่ฉันขอกินของหวานก่อนนะ
ยินดีค่ะ
พ่อพรุ่งนี้ฉันจะไปขอพ่อเธอแต่งงานด้วย ซื้อชุดสวยๆมาให้เขาด้วยนะคะที่รัก
อีพ่อหนูยันหนูตัวใหญ่เบิ่งเขาได้เด้อล่ะ
โอ้ได้เลยฉันจะปกป้องลีโอจังเองอ่ะ
ป๊าดลีโอจัง